อันดับสองคือโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าเสีย ตัวนี้คือวาล์วจ่ายน้ำเข้าของเครื่องซักผ้าใช้มัลติมิเตอร์นะวัดแรงดันไฟฟ้าว่ามันมีไฟจ่ายมาที่ขั้วโซลินอยด์วาล์วตรงนี้หรือไม่ ถ้าไม่มีไฟจ่ายมาเนี่ยแสดงว่าบอร์ด control มีปัญหาครับ แต่ถ้าไม่มีมัลติมิเตอร์วัดจะทำยังไง สามารถทำได้ครับ นี่วิธีง่ายๆ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ ซึ่งเรามาดูนะครับเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ LG ปัญหาคือว่าน้ำมันไม่ไหลเข้าเครื่องทุกอย่างทำงานปกติหมดเลย แต่น้ำไม่ไหลเข้าเครื่อง ผมจะ test อาการเสียให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ กดปุ่ม power นะครับ กด start เดี๋ยวเครื่องมันจะชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็เริ่มจ่ายน้ำเข้าก็ตามระบบของเครื่องเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนก่อน ก็กำลัง เนี่ยถ้าตอนนี้นะครับถึงตอนนี้คือไฟตรงคำว่า wash ตรงนี้มันเริ่มกระพริบแสดงว่ามันเริ่มจ่ายน้ำเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าสังเกตเห็นไหมครับ น้ำไม่ไหลเข้าเครื่องนะ ถ้าในลักษณะนี้นะครับ เอ่อมันมีโอกาสที่สันนิษฐานไว้นะครับ มันจะมีสองกรณีหนึ่งให้ตรวจเช็คสายไฟ control ในเครื่องตรงบริเวณตรงโน้นนะครับ อย่างละเอียดเลยบางครั้ง อาจจะมีหนูกัดแทะสายไฟขาด นะครับทำให้ไฟมันไม่จ่ายเข้าโซลินอยด์วาล์วตัวจ่ายน้ำเข้านั่นเอง อันดับสองคือโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าเสียนะครับ ประเด็นตรงนี้คือเจอบ่อยนะสอง สองกรณีเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ มันจะมีรุ่นนี้มันจะมีสกรูอยู่ตรงนี้ครับสองตัวเนี่ยครับตัวนี้ผมถอดออกแล้ว แกะฝาครอบออกเลยงัดนะครับ ให้เรางัดแล้วก็ใช้ไขควงดันตรงนี้หน่อยนึงครับ ดันด้านในนะ แล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้มันก็จะออก โอเคนะครับ เมื่อเราถอดฝาครอบมาแล้วนะครับ ไล่จากสายน้ำเข้าตรงนี้เห็นไหมครับ สายยางตรงนี้แหละ เราก็จะมาเจอไอ้ตัวนี้คือวาล์วจ่ายน้ำเข้าของเครื่องซักผ้า เรียกว่าโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้านั่นเอง เราสังเกตนะครับ มันจะมีสองหัวจ่ายน้ำนี่ connector สีฟ้าแล้วก็ connector สีขาวตรงนี้แหละครับนี่นะ ฝั่งนี้มันจะเป็นของปรับผ้านุ่มนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม ฝั่งนี้จะเป็นวาล์วจ่ายน้ำหลัก ถ้าเราสังเกตด้านหน้าเดี๋ยวมาดูนี่นะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะเขียนว่าผงซักฟอกตรงนี้คือน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยนะครับ ถ้าเราซักปกติน้ำมันจะไหลช่องนี้เป็นช่องหลักนะ เวลาที่ ช่วงที่ปรับผ้านุ่มนะครับ น้ำมันจะไหลช่องนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันมีหัวสองหัวจ่ายนั่นเอง ก็เทียบกันมาดูนี่ ตรงนี้เลย อันนี้คือวาล์วจ่ายน้ำหลัก อันนี้คือวาล์วปรับผ้านุ่มนั่นเอง ทีนี้วิธีการในการเช็คนะครับเราสามารถใช้มัลติมิเตอร์นะวัดแรงดันไฟฟ้าว่ามันมีไฟจ่ายมาที่ขั้วโซลินอยด์วาล์วตรงนี้หรือไม่ ถ้าไม่มีไฟจ่ายมาเนี่ยแสดงว่าบอร์ด control มีปัญหาครับ แต่ถ้ามีไฟจ่ายมาแสดงว่าโซลินอยด์วาล์วตัวนี้มันเสีย แต่ถ้าไม่มีมัลติมิเตอร์วัดจะทำยังไง สามารถทำได้ครับ นี่วิธีง่ายๆ ให้เรากดโปรแกรมซักได้เลยนะครับ รอที่ช่วงมันจ่ายน้ำนะครับ ให้เราสลับ connector ตัวนี้นะนี่ อันนี้คือของวาล์วปรับผ้านุ่มนะครับ หัวจ่ายของปรับผ้านุ่ม แล้วก็ตรงนี้เป็นวาล์วหลัก ตรงนี้จ่ายไฟมาแล้วนะ ต้องระวังนะครับ มือต้องไม่ชื้นนะ ต้องใช้ความระมัดระวังสูงเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ให้เราลองสลับนะครับ เพื่อเป็นการ test ว่าวาล์วจ่ายน้ำเข้าหลักเนี่ยมันเสียหรือไม่ นี่ครับสลับมาเลยนี่เอาวาล์วปรับผ้านุ่มนี่เลยนะครับเสียบดูอ่ะทีนี้มาดูด้านหน้า เห็นไหมครับ นี่น้ำไหลฝั่งนี้ใช่ไหมครับเนี่ยวาล์วปรับผ้านุ่มครับหัวจ่ายน้ำของไอช่องปรับผ้านุ่มที่ทำงานน้ำไหลเลย แต่วาล์วหลักมันไม่ทำงานตรงนี้ชัดเจนแสดงว่าไอวาล์วฝั่งที่จ่ายน้ำเข้าเครื่องตัวหลักเนี่ยมันเสียนั่นเองนะมันมีสองหัว อันนี้ชัดเจนใช่ไหมครับน้ำไหลแต่ตรงนี้ก็คือมันไม่ถึงเวลาที่ช่วงที่มัน จ่ายไปยังน้ำยาปรับผ้านุ่มนะมันก็ไม่ไม่จ่ายไฟมานั่นเองก็ไม่มีผลอะไรจุดนี้นะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมแล้วนะว่าจะทำอย่างไรนะครับซึ่งผมตรงนี้ผมแนะนำกับทางเจ้าของบ้านไปแล้วนะครับว่า เราสามารถย้ายไอ้ connector สีฟ้านะครับวาล์วหลักเนี่ยมาใช้เป็นวาล์วปรับผ้านุ่มได้นะครับมันทำงานเหมือนกันจุดต่างมันก็คือว่าเวลาที่ ถ้าเราย้ายมาตรงนี้นะครับเนี่ยนะย้ายมาแล้ว เครื่องทำงานได้ปกติ ปัญหาคือว่าเวลาที่มันปรับเติม เอ่อเป็นช่วงปรับผ้านุ่มเนี่ย นะครับเราจะไม่สามารถเติมน้ำยาปรับผ้านุ่มในช่องตรงนี้ได้ครับผมเห็นไหมผมย้ายวาล์วหัวจ่ายน้ำครับมายังช่องปรับผ้านุ่มนะ แล้วก็อธิบายรายละเอียดให้ทางเจ้าของบ้านเขาเข้าใจแล้วนะครับว่าจุดต่างมันคืออะไร นะน้ำมันจะไหลตรงนี้ เอ่อก็คือว่า เวลาจะปรับผ้านุ่มนี่ให้เติมในเครื่องเอานะครับจะเติมในช่องนี้ไม่ได้แล้วเพราะน้ำมันจะไหลผ่านช่องน้ำยาปรับผ้านุ่มนั่นเองเพื่อให้เครื่องใช้งานได้ตามปกติแต่ถ้าใครสะดวกนะครับ ถอดตัวนี้วาล์วตัวนี้นะครับโซลินอยด์วาล์วเนี่ยไปเปลี่ยนได้เลยมันก็จะใช้งานได้ตามปกติแต่ถ้าหากใครไม่อยากเสียตังค์อยากประหยัดเงินหรือบ้านอยู่ไกลร้านขายอะไรหรือไม่มีช่างอะไรเงี้ยครับ ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยว่ากันนะครับก็สามารถ save เงิน หลายร้อยเลยนะครับไอ้โซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าตรงนี้ครับผมก็ตามนี้ไปก่อนนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับแนวทางการแก้ไขนะครับตรงนี้ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีผม สวัสดีครับ